สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศนะคะแดดจ้านะคะแดดจ้า น้ำก็กำลังไหลแรง ป้าก็ได้เก็บผักนะคะเก็บผักนี่นะคะ ไปช่วยในงานบุญนะคะ ช่วยในงานบุญเพื่อนนะคะ นี่นะคะ จะเป็นผักหอมและก็หอมชีนะคะ เพื่อนก็ถามซื้อนะคะแต่ป้าก็ช่วยด้วยใจนะคะ ช่วยทำบุญนะคะ ลูกชายของเพื่อนป้าออนนะคะได้จากได้จากไปแล้วเนาะ ก็ได้แล้วสามวันแล้วนะคะ สามวันทีนี้เขาก็ ทำบุญนะคะ บ้านนอกบ้านนอกเราเนาะ ก็ จะเก็บ เขาเรียกเก็บอะไรอ่ะเก็บกระดูกเนาะวันนี้นะคะ เก็บกระดูกใส่ธาตุนะคะ ภาษาบ้านนอกบ้านนอกเราเนาะเขาก็จะเรียกว่าเก็บกระดูก ใส่ธาตุ ป้าออนก็เลยได้เก็บผักนี่นะคะไปช่วยทำบุญด้วยนะคะ เออนี่
โอ้ย
เดนี่เดเดเด
ปิดหน้าก่อน
เออ
เอ้า ปิดหน้าก่อนเพราะว่า
ที่หนาก่อน
บ่อยากลงเห็นลงเฟอ
เอออันเอาหอมมาให้อันให้โม่เพิ่นเฮ็ดบุญ
บุญเฮ็ดบุญอัน
เออเพิ่นเฮ็ดบุญ
แจกข้าวน้อยให้ลูกเนาะหมอ
เออ
พอแล้ว
แจกกันหน่อยคันบ่พอก็บอกเฮาเฮาจะไปถอนมาให้
จ้า
อยู่ในเฮือนก็ยังหลายเด้อเฮ้ยฮับไปถอนมาบักหลายนึงอยู่เฮือนก็ได้
เอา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 ขอบคุณ
เฮาละว่าโอ๊ย พอดีปะนางก็สั่งนะเฮ้ยยี่สิบบาทเฮาก็ถอนให้เป็นกระสอบ
อืม
ยี่สิบบาท
แสดงว่าตัวปลูกไรเติบเป็นวันนี้
พอแล้วพอแล้วไปทางพุทธ
อันแบตก็จะเบิดพ่อแบตไหมเธอ
เออ
ดังตลอดเอาเอาใจในกันโอ้ยสิลงคลิปด้วยนี่
เฮ้ยโอ้ย
เออยังไม่ทันได้นาที่นี่เจ้าของบ้านเด้อโมโมพ่อแม่พี่น้องนี่เด้โมเด้อนี่
ทายเอาของหนัก
อันนี้ก็โมนี่ก็ได้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังนี่
ค่ะ
เฮ็ดอันบุญนั่นเก็บดูกเฮ้ย
บ่
เก็บดูก
บ่อันห่างห่างเฮ็ดแนวอยู่แนวกินบ่หรือมาแนวใด
จ้าถามแม่ค่ะมาแต่ตลาด
เห็นไหม ตำหุงจะเมื่อเบยกินบ่
บ่ายได้อยากจวดเจียดอยู่เด้
ตอนแรกเด้อเมื่อกี้เขาแรงน้ำเด้อก้อย
นะเอาจวดจักบาทก็
เฮาอยากกิน
หอย
ตำหุง
จวดเจียดตำบักหุ่งบ่ได้เนี่ยบ่เฮ้ยตอนนี้
จวดจวดกันหมอ ได้ได้
เออ
เอา
ได้ได้ไม่มีปัญหา
มันเอาพักมาให้เขาก็มีน้ำใจจัดให้มันด้วยกันละวะ
ไม่มีปัญหา สั่ง
อืม
ไปยังยังว่าทายเอาตอนมึงตกเก้าอี้วะ
ว้ายสร้างว่าแถอันมันหลายมือนะเธอ เออหลายมือแล้ว
อืม
เออ หลายมือแล้ว อันนี้ละเฮือนโม
ใจ